ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสรุปนะครับ นิยายเล่มที่ เก้า นะครับของ Youkoso นะครับ ก็คือต้องย้อนกลับไปช่วงที่ประธานนักเรียนนางุโมะสัมภาษณ์จิโนเซะนะครับ ก็คือช่วงที่จิโนเซะมาสมัครเข้าสภานักเรียนนั่นเอง ขณะตรวจสอบประวัติของอิจิโนเซะเนี่ยนางุโมะนะขอให้อิจิโนเซะเล่าเหตุผลว่าทำไมทั้งที่มีความสามารถและบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยทำไมเธอถึงไม่ได้ห้อง A ซึ่งอิจิโนเซะนะย่อมรู้เหตุผลข้อนั้นดีที่สุด และมันเกี่ยวพันกับสิ่งที่เธอทำไว้ในอดีต หลังจากนั้นนะครับอลิสก็เข้ามาคุยกับนางุโมะนะอลิสเปิดเผยว่าจะเล่นงานอิจิโนเซะในเร็วๆนี้ แม้นางุโมะเนี่ยจะเป็นคนเล่าอดีตของอิจิโนเซะให้อลิสฟัง แต่ก็ไม่ได้ทำเกินเลยถึงขั้นไล่ออก เพราะเขาแค่อยากทำให้อิจิโนเซะเนี่ยสิ้นหวังไร้หนทางก็พอ และเขาจะใช้โอกาสที่เธอจิตใจอ่อนแอเนี่ยต่อยอดความสัมพันธ์เอง เมื่ออลิสออกจากห้องนะก็เจอคุชิดะทั้งคู่ทักทายกันเล็กน้อยและต่างคนต่างไป ก็คือคุชิดะเนี่ยคิดว่าน่าจะมาสมัครเข้าสภานักเรียนนะ เคบอกเลิกฮิราตะ แล้วก็เป็นที่ฮือฮามากนะครับในห้องฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็คือตาลุกวาวเลยว่าแบบฮิราตะโดนกูแน่อะไรประมาณนี้อลิสนะครับมาที่ห้องของไอโนโคจินะแล้วขอคุยกับยามาอุจิเป็นการส่วนตัว แม้จะโดนโฮริกิตะตักเตือนนะครับว่าอาจจะเป็นกับดักนะ แต่ก็ดูว่าเขาเนี่ยจะไม่เชื่อเท่าไหร่เลยออกไปคุยกับอลิส ตัดไปที่อีกด้านหนึ่งนะครับ มีเด็กผู้หญิงที่ชื่อมี่จังนะ มาปรึกษาไอโนโคจิว่าเธอควรสารภาพรักกับฮิราตะดีไหม ซึ่งไอโนโคจิได้วิเคราะห์สถานการณ์นะและบอกไปว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนไปสารภาพรักตอนนี้มีโอกาสที่จะพลาดได้สูง ส่งผลให้มี่จังเนี่ยเปลี่ยนความคิดที่มีต่อไอโนโคจิว่า ตอนแรกเนี่ยเธอดูไอโนโคจิว่าค่อนข้างน่ากลัว แต่พอคุยกันจริงเนี่ยไอโนโคจิเป็นคนที่น่าเชื่อถือ และยังให้คำปรึกษาที่ดี แล้วก็เกิดข่าวลือไปทั่วโรงเรียนเลยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอิจิโนเซะเนี่ยเป็นหัวขโมย นั่นก็คือฝีมือของอลิสนั่นเอง โดยอิจิโนเซะเนี่ยไม่ได้พูดปฏิเสธนะครับ แต่ว่ารอนิ่งๆนะให้ข่าวลือเนี่ยหมดไป เพราะไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่นะ โดยเธอไม่ได้แจ้งเรื่องนี้กับทางโรงเรียนด้วย แล้วทางโรงเรียนก็ยื่นมือเข้ามายุ่งไม่ได้หากผู้เสียหายไม่ได้ติดต่อไป ก็ยังมีนะครับข่าวลืออีกหลายอย่างนะ เช่น รับงานเดทกับผู้ชาย เคยติดยา แล้วก็มีการพิมพ์ใส่กระดาษด้วยนะ ว่าเป็นอาชญากร แล้วก็แจกในตู้จดหมายเหมือนตอนริวเอ็นนั่นเองนะครับ ก็คือเอากระดาษเนี่ยมาไว้ในตู้ของทุกคนนะครับ ใน ตู้รับจดหมายนั่นเอง คันสกินะครับที่เป็นเพื่อนของอิจิโนเซะเนี่ยในห้อง B ตามมาดูฮาชิโมโตะได้สักพักนะครับ และแน่ใจว่าต้นเหตุของข่าวลือเนี่ยมาจากห้อง A แน่นอน เขาพยายามคาดคั้นกับฮาชิโมโตะนะ หรืออยากให้อลิสเนี่ยเลิกเล่นสกปรกได้แล้ว แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าไม่รู้เรื่องนะ แค่เรื่องนี้ได้ยินมานะครับ แล้วก็คือเอามาเล่าต่อนั่นเอง ไอโนโคจิได้รับการติดต่อจากหนึ่งในลูกน้องของอลิสที่ชื่อคามุโระ เธอขอเข้าไปคุยในห้องของไอโนโคจิ และเล่าว่าอลิสเนี่ยคุมหลักฐานเรื่องที่เธอชอบติดนิสัยขโมยของในซูเปอร์ มาใช้ขู่ให้เธอทำงานต่างๆให้ เป็นเหตุผลว่าทำไมเธอจึงคิดหักหลังอลิส เธอเล่าว่าเธอกับจิโนเซะเนี่ยคล้ายๆกัน และเพื่อยืนยันเรื่องนี้เธอถึงขนาดไปขโมยเบียร์ที่เด็กมัธยมเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อมาเป็นหลักฐานให้ไอโนโคจิดู ไอโนโคจินะครับดูวันผลิตของสินค้านะและดูทรงว่าสินค้าเนี่ยน่าจะผ่านไปนานแล้ว เลยตัดสินใจว่าเธอคนนี้เชื่อถือไม่ได้ ไอโนโคจิโดนฮาชิโมโตะนะครับสะกดรอยตามมาเกือบสองอาทิตย์เพราะสงสัยเรื่องที่ประธานนักเรียนพูดถึงไอโนโคจิก็คือตอนที่ไปเข้าค่ายนะครับเมื่อเล่มที่แล้ว เขามักเห็นไอโนโคจิเนี่ยติดต่อกับใครผ่านทางแชทอยู่บ่อยๆทำให้ไอโนโคจิเนี่ยลงมืออะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ จนมาถึงวันวาเลนไทน์นะไอโนโคจิก็ได้แอบนัดมาคุยกับเคนะครับทั้งที่รู้ว่าฮาชิโมโตะเนี่ยสะกดรอยตาม ซึ่งก่อนกลับเนี่ยไอโนโคจิก็ได้รับช็อกโกแลตนะจากเคตามที่เขาคาดไว้นะครับ ฮาชิโมโตะนะที่ยืนดูทั้งสองนะครับก็เลยออกมาแซวนะบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยคบกันหรือเปล่า แล้วไอโนโคจินะครับก็แก้ตัวบอกว่าก็คือช็อกโกแลตที่เคให้เนี่ยก็คือให้เอาไปให้คนอื่นนั่นเอง แล้วฮาชิโมโตะเนี่ยก็บอกว่าฮาชิโมโตะเนี่ยชอบเค นั่นเป็นแผนของฮาชิโมโตะที่จะดูว่าไอโนโคจิเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า แล้วฮาชิโมโตะเนี่ยก็บอกว่าล้อเล่นนะ เพราะว่าหน้าของไอโนโคจิเนี่ยหน้ามันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วคือหน้านิ่งๆ เออๆนะเหมือนไม่รู้เรื่องนะ จากนั้นนะครับเขาก็กลับไปนะครับราวกับหมดความสนใจในตัวไอโนโคจิแล้ว แล้วก็วันต่อๆมาเนี่ยเริ่มเกิดข่าวลือเสียหายๆของนักเรียนคนอื่นๆออกมาด้วย โดยคนที่ลือนะส่วนใหญ่นะครับเป็นเด็กห้องอื่นไม่มีเด็กห้อง A สักคน เช่นไอโนโคจิชอบเค ซาโตะไม่ชอบหน้าเพื่อนผู้หญิงสักคนในห้อง ชิโนฮาระขายตัวตอนมอต้น แล้วยามาอุจิเนี่ยก็เอามาล้อนะ แล้วฮิราตะก็ออกมาเตือน วันต่อมานะครับผลจากข่าวลือเนี่ยทำให้แก๊งลูกน้องเก่าของริเวนเนี่ยก็มีอิชิซากิ อันเบิร์ต อิบุกินะครับที่นำโดยฮิโยริณปัจจุบันนะ เรียกฮาชิโมโตะนะออกมาเคลียร์กัน ซึ่งพวกเขาเนี่ยได้ยินมาจากคันสกิอีกทีว่าตัวปล่อยข่าวลือคราวก่อนของอิจิโนเซะนั้นเป็นฝีมือของห้อง A ฉะนั้นคราวนี้นะต้นตอก็คือน่าจะเป็นห้อง A เหมือนเดิม ด้านฮาชิโมโตะเนี่ยได้พาคิโตะมาด้วยนะครับที่ถือเป็นนักเรียนที่ฝีมือด้านการต่อสู้เนี่ยยอดเยี่ยมในห้อง A พวกเขามีเรื่องชกต่อยกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็จบไป แล้วก็ลงที่ทางฮาชิโมโตะเนี่ยยังยืนการว่าไม่เกี่ยวอะไรกับข่าวลืออยู่ดี ก็คือห้องเขาเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับยิ่งเพิ่มรอยร้าวระหว่างห้อง A กับอีกสามห้องแน่นอน อิจิโนเซะเนี่ยขาดเรียนหลายวันนะครับจนน่าเป็นห่วง ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยน่าจะเครียดสุดๆ ดูเหมือนเธอเนี่ยจะป่วยจริงๆ แต่การไม่มาเรียนเนี่ยยิ่งทำให้ข่าวลือเนี่ยน่าเชื่อถือกว่าเดิม ในวันสอบอิจิโนเซะโผล่มาเรียนอีกครั้งอลิสนะครับบุกมายังห้อง B ก่อให้เกิดความสนใจจากนักเรียนมากมาย แน่นอนนะครับว่าไอโนโคจินะก็มาดูกับเขาด้วยอลิสเนี่ยขอให้อิจิโนเซะเนี่ยแสดงความบริสุทธิ์ใจจากข่าวลือเหล่านั้น โดยการคืนแต้มจากที่เหล่าเพื่อนๆเนี่ยฝากไว้กับอิจิโนเซะซะ หลังจากนั้นนะครับอิจิโนเซะหันไปเผชิญหน้าเพื่อนๆนะ เธอเล่าความจริงทุกอย่างนะครับว่าตอนมต้นเนี่ยเธอเคยขโมยของจริง เพราะที่บ้านเนี่ยยากจนนะ ครอบครัวอาศัยกันอยู่แค่สามคน คือแม่อิจิโนเซะและน้องสาว ซึ่งแม่เนี่ยต้องทำงานส่งลูกๆเรียนนะครับ และปฏิเสธเสียงแข็งที่จะให้อิจิโนเซะเนี่ยออกจากโรงเรียนมาช่วยทำงานนะครับ ช่วงวันเกิดของน้องสาวเนี่ยที่คุณแม่สัญญาว่าจะซื้อของขวัญชิ้นแรกให้นะ แม่ดันมาล้มป่วยซะก่อน น้องสาวเนี่ยปกติเข้าใจสถานการณ์ทางบ้านดีอยู่แล้วนะครับ และที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย จะมีก็แค่กิ๊บติดผมอันนี้นะ ที่เป็นของขวัญชิ้นเดียวนะที่น้องสาวเคยขอนะครับอิจิโนเซะนะครับจึงไปขโมยมันมานะแล้วเอามาให้น้อง แม่เธอรู้นะก็โกรธเอามากนะครับ แม่เธอพาไปขอโทษที่ร้านนะทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังป่วยอยู่อิจิโนเซะนะฮะรู้สึกผิดนะครับและรับสายตาจากคนรอบข้างไม่ไหว และขังตัวเองอยู่ในห้องเกือบครึ่งปีอิจิโนเซะนะฮะบอกว่าตนเข้าใจดีว่าสิ่งที่ตนทำเนี่ยแม้จะมีเหตุผลที่ดีแค่ไหน แต่มันก็ยังผิดอยู่ดี แต่ตอนนี้สิ่งที่เธอคิดเนี่ยคืออยากขึ้นไปเป็นห้อง A พร้อมกับทุกคนในห้อง B และเธอจะไม่ยอมให้อดีตพวกนี้มาเหนี่ยวรั้งอนาคตของตนเอาไว้อีกต่อไป แล้วก็อิจิโนเซะเนี่ยบอกว่าทุกคนเนี่ยช่วยเชื่อมั่นในตัวฉันและตามฉันมาได้ไหม ไม่นานนะครับทุกคนจากห้อง B เนี่ยก็พากันเฮ อลิสคิดว่าอิจิโนเซะน่าจะเคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังมาก่อน ไม่งั้นคงไม่มีทางกล้าเล่าให้คนทั้งห้องฟังแบบนี้ สุดท้ายเนื่องจากเกิดผลกระทบกับนักเรียนจำนวนมาก ทางโรงเรียนนะก็ออกมาห้ามไม่ให้มีการกระจายข่าวลือใดๆอีก บทสุดท้ายของเล่มนะครับก็เพิ่งมาเฉลยว่าข่าวของนักเรียนคนอื่นเนี่ยนอกจากอิจิโนเซะเนี่ยก็คือมาจากฝีมือของไอโนโคจินั่นเอง โดยช่วงวันวาเลนไทน์นะครับหลังจากที่ฮาชิโมโตะเนี่ยเลิกยุ่งกับไอโนโคจิ ไอโนโคจิก็ติดต่อไปหาคุชิดะโดยพูดถามเรื่องส่วนตัวของนักเรียนปีหนึ่งเพื่อก่อเรื่องให้เกิดเรื่องใหญ่โตนะครับและบังคับให้โรงเรียนเนี่ยออกมาช่วยอิจิโนเซะ ซึ่งจะมีทั้งเรื่องจริงและเท็จนะปนๆกันไปเพื่อเพิ่มความสับสนวุ่นวายและความน่าเชื่อถือ เพราะหากข่าวลือเกี่ยวข้องกับคนวงกว้างแล้วก็ไม่แปลกที่จะมีคนมากมายเอาเรื่องไปแจ้งกับทางโรงเรียน โดยคุชิดะเนี่ยเสนอเป็นข้อแลกเปลี่ยนให้ไล่โฮริกิตะออก ซึ่งไอโนโคจิเนี่ยก็บอกว่ารับไม่ได้คุชิดะบอกว่างั้นให้ไอโนโคจิลาออกแทนล่ะไอโนโคจิบอกว่าอันเนี้ยยิ่งรับไม่ได้เข้าไปใหญ่คุชิดะหัวเราะนะครับ สุดท้ายนะครับไอโนโคจิเนี่ยจึงเสนอว่าเขาจะมอบแต้มส่วนตัวครึ่งหนึ่งเนี่ยให้คุชิดะไปจนจบการศึกษา แม้ว่าคุชิดะเนี่ยจะสงสัยว่าไอโนโคจิเนี่ยทำไปทำไมนะและไอโนโคจินะก็ตอบไปว่าทำเพราะชอบอิจิโนเซะนะแต่คุชิดะเนี่ยไม่เชื่อ ไอโนโคจิเนี่ยเลยหันไปโน้มน้าวเรื่องที่ว่าหากมีแต้มเยอะเนี่ยเธอก็จะเอาไปช่วยเรื่องการสอบได้พร้อมให้เหตุผลไปว่าตอนนี้อยากให้คุชิดะเนี่ยเลิกนับตัวเองเนี่ยเป็นศัตรูเพราะตราบใดที่ถ้าไอโนโคจิอยู่ในโรงเรียนเนี้ยคุชิดะก็ได้แต้มฟรีไปเรื่อย แล้วคุชิดะเนี่ยก็ตอบตกลงนะคุชิดะบันทึกเสียงไว้ด้วยเมื่อการเจรจานะครับจบลงนะครับคุชิดะเนี่ยก็เริ่มเมาเรื่องชาวบ้านนะครับอย่างเมามัน โดยเหตุผลหลักๆที่ไอโนโคจิเลือกใช้คุชิดะนะก็เพื่อตรวจสอบความสามารถในการรวบรวมข้อมูลนักเรียนของเธอแบบคร่าวๆเพื่อหาทางรับมือในอนาคตนะซึ่งเขาคิดในใจอยู่แล้วนะครับว่าในระยะยาวเนี่ยการที่ต้องโอนแต้มครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเวลานานเนี่ยก็เป็นผลเสียต่อตัวเองเหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับไอโนโคจิก็ติดต่อกับรองประธานคิริยามะนะสายในสภานักเรียนของโฮริกิตะวานาบุให้เขาเนี่ยเป็นคนโพสต์ข่าวลือลงเว็บบอร์ดของโรงเรียนให้โดยคิริยามะเนี่ยบอกว่าสมมติถ้าโดนจับได้จะทำยังไงไอโนโคจิบอกว่าต่อให้หลังจากนี้เกิดถูกจับได้ขึ้นมาว่าเป็นฝีมือของคิริยามะที่เป็นคนในสภานักเรียนเนี่ยฝั่งนางโมะที่เป็นประธานเนี่ยย่อมเป็นคนที่เสียหายมากที่สุดถ้าเรื่องแดงขึ้นมานะก็ตั้งใจจะบอกว่าเป็นฝีมือของนางโมะที่พยายามช่วยนักเรียนที่ตนเสนอชื่อ แถมยังอาจจะสามารถโยงเรื่องแหล่งข้อมูลที่มาจากคุชิดะได้ด้วยแล้วไล่คุชิดะออกนอกโรงเรียนทีเดียวเลย ในระหว่างที่จิโนเซะไม่มาโรงเรียนและขังตัวเองอยู่ในห้องทุกๆกลางวันเนี่ยไม่ค่อยมีคนอยู่ที่หอพักไอโนโคจินะครับเลยมาเยี่ยมอิจิโนเซะพอทักทายเสร็จก็นั่งเงียบๆพิงประตูและกลับเมื่อเริ่มคาบเรียนจนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันโดยเขาไม่แม้จะถามเรื่องข่าวลือหรือพูดให้กำลังใจเธอเพื่อรู้สึกดีขึ้นเขามาให้แค่รับรู้ว่าตัวเขาอยู่ตรงนี้และเฝ้ารอที่จะให้อิจิโนเซะเนี่ยเล่าเรื่องออกมา วันสุดท้ายก่อนสอบไอโนโคจิสัมผัสได้ถึงตัวตนของอิจิโนเสะที่เดินมานั่งพิงประตูอีกฝั่ง เขาเอ่ยถึงอิจิโนเสะลอยๆว่า เขามีเพื่อนที่เป็นประเภทดูแลคนอื่นเก่ง แต่กลับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เขาเองก็พยายามจะช่วยเพื่อนคนนี้อยู่ แต่คงช่วยอะไรไม่ได้มากเท่ากับเพื่อนๆในห้อง บี ที่รู้จักเธอดีกว่าเขา พร้อมทั้งเผยว่าเขารู้เรื่องขโมยของแล้ว แค่มานั่งรอให้เธอพูดออกมาเฉยๆ แต่ถ้าหากการเล่าให้ใครฟังทุกคนเนี่ยมันยาก งั้นทำไมไม่ลองระบายความรู้สึกไปที่ประตูดูล่ะ ยังไงซะมันก็ไม่หัวเราะเยาะเธอหรอก ไม่นานอิจิโนเสะก็ใจอ่อนและยอมเล่าอดีตให้ฟัง แม้ล่วงเลยช่วงพักเที่ยงมาแล้วไอโนโคจิก็ยังอยู่รับฟังเรื่องราวปนน้ำเสียงสะอึกสะอื้นต่อไป เสมือนเขาเป็นเพียงประตู ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยอิจิโนเสะก็สามารถลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง และตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้คนในห้องฟังภายหลังนั่นเอง ขณะที่เดินไปโรงเรียนไอโนโคจิเนี่ยเจออิจิโนเสะที่กลับมาร่าเริงเหมือนเดิม ไอโนโคจิชมอิจิโนเสะว่าเมื่อวานนี้ที่เล่าเรื่องให้คนทั้งห้องฟังเนี่ยดูเท่มาก อิจิโนเสะรู้สึกเขินและรู้สึกขอบคุณไอโนโคจิจากใจ แม้เขาพยายามจะอธิบายว่าที่ทำเนี่ยก็แค่เพื่อสนับสนุนเล็กน้อยเท่านั้น อิจิโนเสะเอาชนะอดีตได้ด้วยตัวเองต่างหาก แต่เธอก็ยังไม่เปลี่ยนความคิด เดินไปสักพักก็เจอนางโมะ อิจิโนเสะบอกว่าไม่ติดใจอะไรที่เอาเรื่องของเธอเนี่ยไปเล่าให้อลิสฟัง เพราะมันทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น เมื่ออิจิโนเสะเดินกลับมาหาไอโนโคจิ พริบตาหนึ่งเขาก็เหมือนเห็นแววตาไม่สบอารมณ์ของนางโมะผู้โดนตัดหน้าปักธงอิจิโนเสะไปอย่างน่าเสียดาย ช่วงจบเล่มเนี่ยไอโนโคจิได้ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์ย้อนหลังจากอิจิโนเสะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะนิยายเล่มที่ เก้า นะของ Youkoso นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ